ดีค่ะเซ้นเซญ่าเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องกรณีคนที่ชอบทำบุญทำทานกันนั่นเองคือว่าเห็นเซญ่าเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนแรงๆเป็นคนปากร้ายเป็นคนปากหมาอย่างนี้นะคะเซญ่าก็เป็นคนที่ชอบทำบุญและทำทานมาก คือครอบครัวเราจะเป็นคนที่ชอบทำบุญน่ะเราก็แบบชอบมากนะคะ แล้วก็ทุกปีเราต้องไปบวชพราหมณ์กันทุกปีนั่นแหละแล้วก็คือสมัยนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งจริงและหลอกใช่ไหมเราต้องยอมรับโลกความจริงก่อนนะคะ นั่นคือว่าในโลกเราปัจจุบันเนี้ยในสังคมไทยมันมีทั้งจริงและหลอกไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดบอดจริงหรือเปล่าพระมาพระจริงพระปลอมนะคะ อย่างที่ข่าวล่าสุดออกไปก็คือว่า เราจะไม่พูดถึงใครดีกว่า แต่เราจะมาพูดในมุมมองคนที่ ชอบทำบุญชอบทำทานนั่นเอง ก็คือว่าการทำบุญทำทานเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เรา มีเจ้ากรรมนายเวรคนเราเกิดมาคนเราจะต้องมีเจ้ากรรมนายเวรทุกคนนะคะ และสมมติเราจะทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ สมมุติให้ดูตัวอย่างนะคะ
อ๋อสมมุติก็ตัวอย่างอะเหรอ
ว่าสมมุติอันเนี้ยตัวเราอ่ะเป็นคนที่ถูกจองเวรนะคะ เราก็จะอยู่ห่างกับเจ้ากรรมนายเวรประมาณนี้อ่ะไกลไปไกลไป ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าเราทำบุญไปเรื่อยๆทุกวันเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเราเดิน เขาก็จะเดินมาเราก็จะเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้นึกออกปะแต่เขาก็จะจับตัวเราไม่ถึง แต่ถ้าเกิดวันไหนที่เราหยุด เขาก็จะมาถึง แล้วมากระชากหัวเราไปได้
อ๋อนี่เดี๋ยวก่อนหาว่ากูเป็นเจ้ากรรมนายเวร
นึกออกปะ ใช่ค่ะ
มึงหลอกให้กูเป็นเจ้ากรรมนายเวรเหรอ
คุณลูกไม่ได้หลอกนะคะ คุณลูกแค่ให้แบบว่า
แล้วให้กูทำให้กูยืนเป็นตัวเจ้ากรรมนายเวร
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณลูกเป็นคนที่โดนจองเวร
แทนที่จะให้ อ๋อเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
แทนที่จะให้ฉันยืนข้างหน้าแล้วแกจองเวรฉันไอ้ฉัน
ไม่ค่ะ เหรอ เหรอ นั่นแหละเราก็จะมาแค่พูดว่า ถ้าเราคิดจะทำแล้ว เรามีใจทำแล้วทำไปเถอะนะคะ เราได้บุญนะตรงนั้นแล้วที่เราทำเราไม่ต้องแคร์ว่าเขาจะเอาเงินไปทำอะไร หรือเขาจะเอาเงิน เขาจะไปทำบุญให้เราจริงไหมหรือเขาจะเอาเงินไปกินเหล้าสูบบุหรี่หรืออะไรมันก็เป็นบาปของเขา นะคะ เรามีใจทำไปแล้วเราก็ทำไป คนเรามันได้บุญแน่มันได้อยู่แล้วอะนะตรงนั้นเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบทำบุญแล้วบางทีเวลาเราไม่ไปนั่งตามร้านอาหารมันก็จะต้องเจออยู่แล้วใช่ไหมคะ อย่างพวกแบบที่มาเป็นเหมือนแบบ ขอทานปะ
ทาน
แล้วก็แบบร้องเพลงตาบอดร้องเพลง แขนด้วนแขนอะไรบ้าง คือสมัยก่อนเนี่ยตรงคลองแสนแสบเนี่ยนะคะ จะมีคนที่นอนราบกับพื้น ถ้าใครอยู่มาผ่านแถวนี้บ่อยจะรู้ แล้วเขาจะขาด้วน เขาจะนอนราบกับพื้นแล้วน่าสงสารมาก เราเดินผ่านทีไรเขาก็จะไถสเก็ตบอร์ดไป
ไถไป
เราเดินผ่านทีไรเราก็จะให้ทุกครั้ง แล้วตอนหลังมันก็มาออกข่าวว่าอันนั้นน่ะจริง ๆ แล้วอะเขาอะ ไม่ได้ด้วนจริง ๆ เขาเอาขาซ่อนไว้ในสเก็ตบอร์ด ซึ่งแบบเฮ้ยพอเรารู้แล้วเราก็แบบโอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เขาคงได้เยอะอะวันหนึ่งก็คงเป็นพันนะเนาะ
เยอะคนเยอะ
ฝรั่งฝรั่งอะไรอีกอะไรเงี้ย ก็เราก็เลยแบบว่า ก็ใช้วิจารณญาณละกัน ในการทำบุญในการทำทานกัน แต่ถ้าคุณคิดจะทำไปแล้ว ก็ทำไปเถอะ เราได้บุญแน่ๆนะคะก็
คือถ้าเรามีใจทำไปแล้วเนี่ยก็มีบุญแล้วก็ได้บุญแล้วอะเออเอาง่ายๆเนาะ
เอ อบาปมันก็หยุดไปตกที่คนที่มันหลอกเราอะ
บาปไปตกที่คนที่ เออที่เขาหลอกเรา
คนนั้นอะบาปมันก็จะไปตกที่มันความเหี้ยก็จะไปตกที่มันนะคะ
อืม
ก็จะมาพูดแค่นี้แหละเราจะไม่พาดพิงถึงใครดีกว่า
ใช่
เนาะโอเคค่ะบ๊ายบายเคลียร์นะ
อย่าร้อนตัวล่ะ
อย่าร้อนตัวทำไมแล้วคนเยอะมาก อีเซญ่ายืนร้องเพลงอยู่ตรงนี้ ไปละ เคลียร์นะชอบอะไรใช่แชร์
เคลียร์นะโดนหลอกให้มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรมา ร้าย
บ๊ายบาย
บาย